ZeP35 การเสี่ยงเดิมพันของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ช่วยอาร์เจนตินาจากการล่มสลาย อาร์เจนตินากำลังยืนอยู่บนขอบเหว ค่าเงินเปโซกำลังพังทลาย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก้าวเข้ามา แต่การเสี่ยงของ Milei ไปไกลเกินกว่าแค่กรุงวอชิงตัน อาร์เจนตินากำลังดิ่งลงอีกครั้ง ค่าเงินเปโซร่วงไม่หยุด และในศูนย์กลางของพายุ ประธานาธิบดี Javier Milei ผู้นำเสรีนิยมที่เคยสัญญาจะบดขยี้เงินเฟ้อ และทำให้อาร์เจนตินากลับมาเสรีอีกครั้ง แต่การเสี่ยงของ Milei กลับพังทลาย เขาปกป้องค่าเงินเปโซด้วยทุนสำรองดอลลาร์เงินเฟ้อลดลงจริง แต่คลังของประเทศก็ร่อยหรอ และเศรษฐกิจก็เปิดเปลือยต่อวิกฤต เมื่อพรรคการเมืองของเขาพ่ายแพ้ในบัวโนสไอเรส และเรื่องอื้อฉาวโจมตีวงใน ความเชื่อมั่นก็หายไป ค่าเงินเปโซทรุดฮวบ แล้วก็เกิดแรงสั่นสะเทือน รัฐมนตรีคลังสตีฟบานอน ประกาศว่าอาร์เจนตินาเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์สำคัญ พร้อมคำขวัญใหม่ Argentina will be great again ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก้าวเข้ามาวางแผนเปิดสายสวอปเงินดอลลาร์ ซื้อพันธบัตร และอัดฉีดกองทุนเสถียรภาพของอเมริกาที่มีเงินกว่า สองร้อย พันล้านดอลลาร์ ตลาดโล่งใจชั่วคราว แต่ยังมีอีกด้านหนึ่งที่สำคัญ ไม่กี่เดือนก่อน Milei ปฏิเสธการเข้าร่วมบริกส์เขาเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นชมรมของระบอบเผด็จการ และเคยสัญญาจะตัดสัมพันธ์กับปักกิ่ง แต่เมื่อถูกบีบเขากลับต่ออายุสวอปเงินหยวนกับจีนกว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์ เพราะถ้าไม่มีเงินทุนสำรองดอลลาร์จะหายวับ วันนี้กลับต้องพึ่งทั้งสอง พร้อมกันกับการขอความช่วยเหลือจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นี่คือความขัดแย้งของ Milei ดอลลาร์จากวอชิงตันอยู่ข้างหนึ่ง เงินหยวนจากปักกิ่งอยู่อีกข้างหนึ่ง และตรงกลางคือประเทศที่กำลังหมดเวลา ถ้า Milei เอาตัวรอดจากการเลือกตั้งกลางเทอมได้ เขาอาจจะซื้อเวลาเพื่อฟื้นฟูความเชื่อมั่น แต่ถ้าล้มอาร์เจนตินาพังทลายอีกครั้ง และประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อาจสูญเสียมากกว่าพันธมิตร เขาจะเสียเดิมพันครั้งใหญ่ ทางเลือกนั้นชัดเจน สร้างความเชื่อมั่นใหม่ หรือพังซ้ำอีกครั้ง สำหรับ Milei นี่คือเดิมพันของชีวิตทางการเมืองทั้งหมด และนี่คือ The Zircon Show กดไลค์กดแชร์ ถ้าวิดีโอนี้ถูกใจคุณ แล้วพบกันใหม่ครับ